Reload โอ้โห หมดแม็กสไลด์ค้างด้วย ที่เห็นวางอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นปืนของเล่นเข้ามาเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย หลังจากที่วันก่อนได้แจ้งอัปเดตไปแล้ว เซลล์เพิ่งส่งมาให้พี่เล็กวันนี้เอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีรุ่นอะไรเข้ามาบ้างคร่าวๆก่อนนะครับจะมีลูกซองรุ่นใหม่เข้ามาเพิ่มเติมด้วย เดี๋ยวพี่เล็กจะมาทำคลิปรีวิวให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อบอกได้เลยว่าของแถมอุปกรณ์จัดเต็มโอ้โหมี dot มาให้ด้วยทุกคน ให้ดูคร่าวๆหน่อยกันแล้วกันนะผมแบบนี้เลยโอ้โห เหมือนลูกซองกำนันเลยใครสายสะสมงานคลาสสิกต้องไม่พลาดนะครับสำหรับลูกซองรุ่นนี้เป็นแบบหักลำลูกซองแฝดคัดปลอกโชว์หน่อย โอ้โหแบบนี้เลยอย่างเท่อะโอ้โหแล้วก็ลูกซอง เจ เอช แบบนี้เลยนะครับผมโอ้โหอุปกรณ์จัดเต็มมากๆเลยแล้วก็ลูกซองสั้นแบบหักลำนะครับลำกล้องแฝดเช่นเดียวกันอุปกรณ์ของแถมครบจัดเต็มเช่นเดียวกันครับผมแล้วก็มีปืนชักยิงนะแบบกระสุนโฟมชักคัดปอกนั่นแหละก็มีเข้ามาเพิ่มเติมอีกและที่หลายๆคนรอคอยก็มากันแล้วนะครับสำหรับปืนพกสั้นคัดปอกออโต้บอกคร่าวๆก็แล้วกันนะครับสำหรับรุ่นคัดปอกออโต้จะไม่สามารถยิงหัวกระสุนได้ได้จะคัดปอกได้อย่างเดียวคือประมาณว่าได้อารมณ์ feel ในการคัดปลอกสมจริงสำหรับรุ่นนี้นะครับปลอดภัย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยเอ๊ะแล้วอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ล่ะอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่าถ้าเอาไปตีหัวกันน่ะไม่ปลอดภัยแน่นอนก็ตามที่เห็นแบบนี้เลยครับกล็อกยี่สิบเอ็ดออสเตรียเก้าคูณสิบเก้าโอ้โหอย่างเฟี้ยวก็มีเข้ามากันนิดหน่อยนะครับผมบอกได้เลยนะว่าของเล่นที่พี่เล็กแจ้งอัปเดตเนี้ยหลังจากเห็นคลิปแล้วอย่าคิดนานเพราะว่าถ้าของไม่หมดแล้วอ่ะมันต้องใช้เวลารอนานพอสมควรนะครับผมตัวนี้ก็เป็นกล็อกเช่นเดียวกันครับแบบนี้เลยกล็อกยี่สิบเอ็ดเช่นเดียวกันคัดปลอกออโต้นะครับผมตัวนี้เป็นฟ้าเทาหนึ่งแม็กบรรจุได้แปดนัดนะครับบอกได้เลยนะครับว่ามิติตัวปืนนี้ค่อนข้างที่จะสมจริงดีเลยทีเดียวนะแบบนี้เลยโอ้โหนี่มือพี่เล็กใหญ่ๆก็ประมาณนี้เลยครับโอ้โหก็ใส่เข้าไปแบบนี้ครับ นี่ แบบนี้เลยหลังจากบรรจุกระสุนแล้วไม่จำเป็นจะต้องไปดึงสไลด์อะไรนะครับบรรจุแล้วเหนียวได้เลยแปดนัดบรรจุ Reload โอ้โห สุดยอดเลยทุกคนหมดแม็กสไลด์ค้างด้วยระบบการทำงานสมจริงมากๆเลยสำหรับปืนที่มีการคัดปลอกกระสุนได้นะครับในทุกๆแบบเลยในบางจังหวะอาจจะมีการกระสุนขัดกระสุนแจมหรือการคาบปลอกเกิดขึ้นไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติแต่อย่างใดแม้แต่ของจริงก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเวลาเกิดเหตุติดขัดไม่ต้องตื่นตกใจไม่ต้องรีบโวยวายถ้าปืนที่มี safe ให้เข้า safe แล้วปลด magazine ออกดูพิจารณาดูว่ามันเกิดการติดขัดแบบไหน ดึงสไลด์ดู ถ้ามันยังไม่ออกก็ค่อยหาวิธีการเคลียร์กระสุนของมันออกนะครับผม ขออนุญาตแจ้งลูกค้าเพิ่มเติมนะครับสำหรับอุปกรณ์เสริม ในปืนของเล่นเกือบทุกๆรุ่นที่พี่เล็กรีวิวไป สามารถทักสอบถามกับแอดมินได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมกกาซีนปลอกกระสุนหรือหัวกระสุนโฟม สามารถสอบถามได้เลย และโดยเฉพาะรุ่นคัดปลอกออโต้แบบนี้ มันแถมมาในกล่องแค่แม็กเดียวนะครับ แต่ถ้าใครอยากเล่นเหมือนพี่เล็กเวลากระสุนหมดมีการปลดแมกกาซีน reload อะไรอย่างนี้ ก็สามารถสั่งแมกกาซีนเพิ่มเติมไปได้นะครับ หรือถ้าใครกลัวว่ากระสุนเก้านัดที่เขาแถมไปในกล่องเนี้ยจะไม่พอไม่จุใจ ก็จัดไปดีครับวัยรุ่นนี่แหละกระสุนคัดปลอกออโต้สั่งมาให้กระจุใจแล้วนะครับผม ส่วนในกล่องนี้ก็จะเป็นปลอกและหัวกระสุนโฟมของรุ่นชักยิงทีละนัดนะครับผมเข้าใจตรงกันนะ รุ่นคัดปลอกออโต้จะคัดปลอกได้อย่างเดียวไม่สามารถยิงหัวกระสุนได้ได้ ปลอดภัยมากๆเลยนะครับผม แต่ถ้าปืนพกสั้นรุ่นชักคัดปลอก อันนั้นจะไม่คัดปลอกออโต้จะต้องยิงแล้วชักเพื่อคัดปลอกทีละนัดนะครับผม อันนั้นสามารถยิงหัวกระสุนโฟมได้สำหรับรุ่นนั้นจะยิงหัวกระสุนโฟมแบบนี้สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปรีวิวของรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับผมเดี๋ยวพี่เล็กจะวางลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้จะปักหมุดไว้ให้ ก็ไปดูคลิปรีวิวรายละเอียดก่อน ราคามีระบุไว้ตามคลิปอยู่แล้ว ส่วนคลิปต่อไปพี่เล็กจะมีของเล่นอะไรมารีวิวให้ดูกันอีก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะทุกคนอ้าวรออะไรกันวัยรุ่น ก็จัดไปดีครับ โอ้โห มันมากๆเลยทุกคน